คลิปนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งนะเจ้าโรคมะเร็งก็ยังเป็นโรคที่อันตราย เป็นโรคที่ทุกคนได้ยินแล้วใจบดีได้ยินแล้วก็หดหู่นะคะเป็นกันทุกคนนะเจ้าที่เมื่อเรารู้ตัวว่าเราเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้องอกนะเจ้า มะเร็งนะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆ 1. มะเร็งชนิดปะทคาร์ซิโนมาเป็นมะเร็งที่เกิดจากเนื้อเยื่อบุผิวอวัยวะต่างๆ ที่เป็นบ่อยที่สุดเช่น มะเร็งชนิดต่อม พบในเต้านม ต่อมลูกหมาก ปอด ลำไส้ มะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ 2. ซาโคมา เกิดจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเช่น กระดูก กล้ามเนื้อ ไขมัน หลอดเลือด 3. ลิมโฟมา ก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเกิดจากเซลล์เม็ดเลือดขาว ผิดปกติ 4. Multiple Myeloma ลูคีเมีย มะเร็งเม็ดเลือดเกิดจากเซลล์ในไขกระดูก มะเร็งที่พบบ่อยในไทย 5 อันดับแรกได้แก่ มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก การรู้จักชนิดของมะเร็งแล้วเราก็มาดูแลตัวเองนะเจ้า การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันนะเจ้า ซึ่งบอกว่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรคไต ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็น 2 โรคที่อันตราย เป็น 2 โรคที่พบมีการเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยทั้งๆที่โลกใบนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป แต่ทำไมมะเร็งถึงได้มีมากขึ้นมากขึ้นทำไมคนฟอกไตถึงได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น บางคนเป็นทั้งมะเร็ง เป็นทั้งโรคไต อันนี้ยิ่งอันตรายกว่าเลยเจ้า ฉะนั้นอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ดูแลป้องกันตัวเองโดยการใช้ธรรมชาติ โดยการใช้สมุนไพร เรียนรู้ให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็จะได้หาสมุนไพร เรียนรู้การทำอาหาร การเลือกอาหาร You are what you eat เอาอย่างเข้าปาก แต่ว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้ว เราอาจจะไม่สามารถจะย้อนคืนกลับไปได้ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการป้องกัน การดูแลร่างกาย หมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวของท่านเองบ่มีหมอคนไหนที่จะดูท่านได้กับตัวท่านเองนะเจ้า อย่างใดก็ฝากติดตามรับชมสาระความรู้ดีๆ การดูแลป้องกันตัวเอง การรักษาเราปรึกษาฟรีนะเจ้าที่ Good Idea TV โทรเข้ามาได้หรือดูได้ผ่านทางเว็บไซต์ goodideatv.net ดูฟรีตลอด 24 ชั่วโมงจากโทรศัพท์ของท่าน คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต iPad ดูได้หมดทั่วโลกเลยเจ้า